ถ้านับตั้งแต่ต้นแบกับดินขายเนี่ยแตงโมมีอายุมาเกือบ 40 ปีแล้ว แตงโมเป็นเรื่องของความสนุกสนาน เอกลักษณ์ของเสื้อแตงโมเนี่ยค่ะเป็นเสื้อของคนอารมณ์ดี มองมาแต่ไกล100 เมตร 50 เมตร ฉันรู้เลยว่าเสื้อตัวนั้นเสื้อแตงโมแน่ๆเลย
ต้องบอกว่าภาพที่เห็นในวันนั้น คือคนแน่นมาก พอทำเนี่ยมันขายดีมากอย่างที่เราคิดไม่ถึง ลูกค้าก็จะเต็มร้านเลยเหมือนกับต้องใช้คำว่าเหมือนเอาเงินมาขว้างใส่ร้านอะ แตงโมเริ่มจากการซื้อจากหลังกระทรวงคันหนึ่งก็1,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยไม่มีตังค์ซื้อจักรกลับรู้สึกว่าภูมิใจกับจักรอันนั้นมากเลย เราไม่มีจักรพงนะคะที่จะมาพงเสื้อยืดหรืออะไรก็ตามอะแต่เราก็ภูมิใจที่เราใช้วิธีเรียกว่าเย็บเข้าถ้ำแล้วก็จะบอกทุกคนเลยนะคะที่ลูกค้าบอกว่าให้หาทั้งประเทศไทยเลยนะไม่มีใครเขาเย็บเสื้อแบบนี้หรอกเป็นการเย็บ2 ครั้งเย็บแล้วก็มาเข้าถ้ำอีกฉะนั้นเสื้อก็จะไม่ลุ่ยแล้วก็จะทนมากเมื่อจังหวะมันได้นะคะและโอกาสมันมอบให้เราเนี่ย เปิดทันทีเลย กุญแจสำคัญของแตงโมเนี่ยคนเป็นกุญแจสำคัญที่สุด คุณไอสอนเองเนี่ยเขามาจากความยากจนเนาะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาขอได้ไหมถ้าทำธุรกิจอ่ะ เขาจะไม่ยอมที่จะเบียดเบียนแรงงานของพนักงานเลย ฉะนั้นมันเป็นเรื่องสัญญาใจกันนะคะว่าเรื่องงานน้องๆดูแล ชีวิตของน้องๆพวกพี่ดูแล
ป้านีเป็นคนไม่มีความรู้ไม่ได้เรียนหนังสือสูงมา ตรงนี้เหมือนโรงเรียน รู้แต่แม้กระทั่งเรื่องงาน รู้แม้กระทั่งเรื่องความเป็นอยู่ เก็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยเขาจะเป็นมะเร็งแล้วก็พี่ต๊อดกับพี่อัมก็พาไปรักษาที่ประเทศจีน
เขาใช้ใจกับใจในการที่ดูแลพนักงานนะคะทำผิดคือไม่มีการว่าเอ้ยคุณผิดนะ ต้องมารับผิดชอบอะไรก็คือพยายามช่วยแล้วก็หาทางแก้ไขให้คุณแม่กับพี่สาวพี่ก็เพิ่งเสียติดโควิดท่านก็ช่วยเหลือแบบถึงเลยค่ะที่พี่ใจต่อใจนี่คือแบบรู้ปุ๊บไปถึงเลยค่ะ
ช่วง 40 ปีที่ผ่านมานะคะ เราใช้ความเคยชินที่เราได้รับความสำเร็จแบบเดิมมา ยุคที่เราทำตอนต้นนั้น กาเมนต์หรือสิ่งทอเหมือนทองคำแต่วันนี้สิ่งทอกลับกลายเป็น Sunset Industry หรือเป็นธุรกิจที่พระอาทิตย์ตกดิน แตงโมเองก็ประสบภาวะแบบเดียวกัน
ต้องยอมรับว่าในความที่เซนเป็นเด็กอาร์ตใช่ไหมคะ อีโก้เราจะสูงมาก เราจะมีความฮึดความอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องยอมรับว่าประสบการณ์เราไม่มี พี่ๆรู้จักเนื้อผ้าดีกว่าเซน เนื้อผ้าบางอย่างไม่เหมือนเดิมเนี่ย คนที่รู้คือคนเย็บ เสียงที่ออกมาจากพี่ๆคือผ้ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่น original นะ แต่ทำไมมันมีความแตกต่างนะ เช็คไหม พี่ๆเย็บเสื้อมา 30 ปี พี่ๆพิมพ์เสื้อมา 30 ปีเนี่ย เราสิต้องไปขอความรู้เขา เราต้องเข้าไปหาเขาว่า วันนี้พี่ๆอยู่เซนสอนน้องได้ไหม น้องอยากเย็บเป็น น้องอยากรู้ น้องอยากพิมพ์เป็น แล้วก็กลับมาสานต่อในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของ Product กลับมาพัฒนาให้มันมีรูปแบบมากมายมากขึ้น เดี๋ยวนี้เสื้อแตงโมไม่ได้มีแค่เสื้อยืดอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวนี้ทั้งกระเป๋าทั้งกางเกง ทั้งเสื้อมีรูปหลายรูปทรง บางคนไม่ชอบสีสดใสตอนนี้มีสีโทนพาสเทลมา คือเรามีความหลากหลายมาก เพราะว่าอยากให้คนไทยได้ใส่จริงๆ
ต้องบอกว่าบางทีตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายคืออะไร คุณนายสอนก็จะพูดง่ายๆเอาทำยังไงเนาะให้ตู้เสื้อผ้าของคนไทยทั้งประเทศมีเสื้อแตงโมสักตัวหนึ่งแต่วันนี้หลายท่านก็มาบอกว่าไม่ได้มีตัวเดียวนะ ทั้งตู้เลยเป็นแตงโมหมด
ชีวิตเสื้อแตงโมตัวหนึ่งใส่ออกไปเที่ยวจบสงกรานต์แล้วอะไรแล้วใช่ไหมคะ ใส่จนเปื่อยได้กลายเป็นเสื้อนอนตัวโปรดเพราะมันเป็นเสื้อที่ใส่สบายที่สุดแต่ไม่พอตรงนั้น ผ้าที่ยังเป็นผ้าคอตตอน 100% แตงโมเนี่ยทำให้เสื้อตัวนี้ได้มีโอกาสไปเป็นผ้าขี้ริ้วต่อด้วย เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าคุณค่าของเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยโอ้เขาดูแลลูกค้าตั้งแต่วันที่ลูกค้าใส่ไปเที่ยว จนถึงเช็ดพื้นให้ลูกค้าเลยนะ